สมัครสมาชิกสามร้อย สามร้อยบาท ปกติโปรมันจะเป็นก็คือเราสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของเดอะมาตาเราจะเสียค่าสมัครอยู่ที่สามร้อยบาท ค่ะ สมัครสามร้อยเราได้อะไรมั่งก็คือหนึ่งลิขสิทธิ์ของบริษัท ลิขสิทธิ์ของบริษัทคืออะไรก็คือ อ่าข้อข้อมูลที่อยู่ในเล่ม สีส้มก็คือจะมีข้อมูลสินค้าข้อมูล แผนการตลาดของ ของบริษัทเนาะก็คือมันเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทถ้าเกิดเราไม่ใช่สมาชิกเราไม่สามารถเอาไปโพสต์ไป โพสต์ขายขายในออนไลน์ได้ก็คือตอนนี้ก็คือเราสมัครมาสามร้อยเราได้ลิขสิทธิ์ของบริษัทเราสามารถโพสต์ขายหรือว่า ดึงข้อมูลสินค้าดูข้อมูลสินค้าจากเพจบริษัทได้ค่ะ ข้อสองเราได้อะไรกำไรจากการขายปลีก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากไหนก็คืออย่างเราสมัครเป็นสมาชิกสามร้อยเราก็สามารถซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิก ตั้งแต่ชิ้นแรกเลยค่ะอย่างเช่น สมัครปุ๊บสามร้อยเราสามารถซื้อกาแฟได้ในราคาสมาชิกกล่องละสามร้อยบาท เสร็จปุ๊บเราซื้อมาสามร้อยเราไปขายต่อก็คือข้างกล่องขายปลีกอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบบาทถ้าเกิดเราขายได้สี่ร้อยยี่สิบบาทเราก็จะได้กำไรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็คือลงทุนหลักร้อยกำไรหลักร้อยค่ะ ตัวนี้ โอเคเนาะเสร็จปุ๊บณตอนนี้ถ้าเกิดเราสนใจอยากมีรายได้สนใจแผนธุรกิจแผนธุรกิจของบริษัทเดอะมาตาของเราอ่ะมีอยู่สาม สาม สามธุรกิจ มีเล็กมีกลางมีใหญ่อ่ะ มีอะไรมั่ง ก็คือปุ๊บ มันจะเป็นเดี๋ยวหนูจะตีช่องให้ดูนะ อันดับแรกก็คือ เอส วี เอส วี ทำยังไงก็คือเราสะสม พี วี อยู่ที่สามร้อย ห้าสิบ พี วี ค่ะ ลงทุนอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท ใช้เงินลงทุนอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทค่ะอาจจะขาดจะเกินหรืออะไร ก็ขึ้นอยู่ที่ของที่เราซื้อ ส่วน สามร้อยห้าสิบ พี วี นี้ เราสามารถสะสมตั้งแต่วันที่หนึ่งของต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนของเดือนนั้นๆได้ค่ะอย่างบางเดือนก็มี สามสิบวันก็คือสะสมตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบได้ค่ะ ถ้าเดือนนั้นมีถึงสามสิบเอ็ดก็สะสมถึงวันที่สามสิบเอ็ดได้ค่ะจนถึงเที่ยงคืน มันเป็นยอดสะสมได้ เราเป็น เอส วี เราได้อะไรมั่งหนึ่ง โบนัส แนะนำค่ะ แนะนำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสแนะนำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จากตรงไหนคือตอนเนี้ยเราเป็น เอส วี เสร็จปุ๊บ เราอยากเป็น เอส วี เราสะสมเป็น เอส วี เสร็จ เราไปแนะนำคนต่อ คนเนี้ยเป็นลูกเรา คนที่เราแนะนำโดยตรงก็คือลูกของเรา เราจะแนะนำหลายๆคนกี่คนก็ได้ไม่จำกัด ลูกเราจะมีกี่คนก็ได้ไม่จำกัดค่ะ ก็คือคนที่เราแนะนำเขาเรียกว่าลูก ซึ่งลูกเราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดยังไงก็คืออย่างเราซื้อกาแฟหนึ่งกล่อง สินค้าแต่ละชิ้นของเราจะมี พี วี กำกับ กาแฟจะมี พี วี กำกับอยู่ที่ สี่สิบ พี วี เราก็ถ้าลูกของเราซื้อกาแฟหนึ่งกล่อง หรือสิบกล่องอะคิดง่ายๆ กาแฟเขาซื้อลูกคนนี้ซื้อกาแฟไปสิบกล่อง สิบกล่อง คูณด้วย สี่สิบ พี วี เท่ากับ สี่ร้อย พี วี ลูกคนนี้ซื้อซื้อกาแฟไป สี่ร้อย พี วี อ่ะคูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เป็นเงินเท่ากับ สองร้อย บาท นี่คือส่วนที่เราจะได้โบนัสแนะนำจากบริษัท ส่วนลูกเราไปแนะนำคนต่อปุ๊บเขาเรียกว่าหลาน ถ้าเกิดเราอยู่ในระดับของตำแหน่ง เอส วี ส่วนที่เป็นชั้นหลานเราจะไม่ได้ค่ะ เราจะได้ชั้นลูกชั้นเดียว ก็คือค่าแนะนำโบนัสแนะนำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโบนัสข้อที่สอง โบนัสบริหารทีม เอส วี จะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โบนัสแนะนำโบนัสบริหารทีมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดยังไง ตอนนี้เราเป็น เอส วี ค่ะ เอส วี ส่วนโบนัสบริหารทีมเราจะแยกออกเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวา ทีมแข็งกับทีมอ่อน สมมติว่าตอนเนี้ย พี วี ฝั่งทางทางเนี้ยทางทางอ่อนเรามาหนึ่งแสน หนึ่งแสน พี วี ฝั่งทางเนี้ยขึ้นมาสองแสน พี วี พี วี พวกเนี้ยมันจะอยู่ใต้สายงานเรา อาจจะเป็นคนที่เราไม่รู้จักก็ได้เป็นอย่างอย่างอย่างฝั่งทางเนี้ย อาจจะเป็นลูกเราอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บข้างล่างเราอ่ะที่เราไปเปิดบางบางคนจะเห็นหน้าตาขององค์กรแล้วเนาะบางคนก็ยังยังไม่ไม่เจอ แต่ถ้าเจอก็คือใต้สายงานเราอาจจะมีหลาย ๆ คนที่เราไม่รู้จัก ความสวยงามของธุรกิจเดอะมาตาก็คือ เราจะวางสมาชิกเป็นแบบ auto placement ก็คือดิ่งซ้ายดิ่งขวาอย่างเดียวไม่สามารถสับหว่างกันได้ค่ะ ก็คือเราจะคิดยังไงจากการโบนัสบริหารทีม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะเอาคะแนนทีมอ่อนมาคิดคูณด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี วี เอา พี วี ฝั่งทางนี้มี หนึ่งแสน พี วี ฝั่งนี้มี สองแสน เราคิด หนึ่งแสน แล้วก็ตัดออก ตรงนี้จะเหลืออีก หนึ่งแสน พี วี เอาหนึ่งแสน พี วี มาคิด หนึ่งแสน พี วี เนาะ คูณด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ จำนวนเงิน ประมาณ สี่หมื่น บาท สี่หมื่นไหมมันในรถ
ใช่ค่ะสี่หมื่นบาท
ค่ะ เราจะได้โบนัสประมาณ โบนัสแนะนำเอ้ย โบนัสบริหารทีมอยู่ที่ สี่หมื่น บาท ถ้าเป็น เอส วี เราจะได้โบนัสแนะนำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสบริหารทีม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่ะ ส่วนมาข้อที่สอง วี ไอ พี ค่ะ วี ไอ พี เราจะ ใช้ยอดสะสมอยู่ที่ สองพันห้าร้อย พี วี อ่า ลงทุนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท อาจจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับที่เราเลือกสินค้าค่ะ อันนี้ก็สา- สามารถสะสมได้ นี่คือโปรปกติ แต่เดือนนี้สำหรับ วี ไอ พี ถ้าใครจะเปิดบิล วี ไอ พี คือประธานให้โปรมาที่ หกร้อย พี วี สามารถเป็น วี ไอ พี ได้ค่ะ แต่ต้องเปิดบิลเดียวเท่านั้น ไม่สามารถสะสมได้ ถ้าเกิดอยากสะสมก็คือสะสมได้ในโปรปกติ สองพันห้าร้อย พี วี ค่ะ วี ไอ พี เราจะได้อะไรมั่ง หนึ่ง โบนัสแนะนำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะต่างจาก เอส วี เอส วี ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วี ไอ พี เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จากตรงไหนมั่ง ตอนนี้ เราเป็น วี ไอ พี เสร็จปุ๊บ แล้วแนะนำคนต่อ เราแนะนำมาหนึ่งคน เขาเรียกว่าลูก เราแนะนำคนมา เขาเรียกว่าลูกเรา ลูกเรา เราสามารถ วี ไอ พี เราก็รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันในชั้นลูก เสร็จปุ๊บ ลูกเราไปแนะนำคนต่อ มีการซื้อของ เขาเรียกหลาน ชั้นหลานได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ เราอ่ะเป็น วี ไอ พี เราไปแนะนำลูกเรา คน คนที่เราแนะนำโดยตรง เราเรียกว่าลูก เขาซื้อกินซื้อใช้เราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน คนที่เป็นหลานก็คือลูกเราไปแนะนำต่อ โดยที่เราไม่ได้แนะนำ ไม่ได้ขายของ แต่เรายัง เขามีการซื้อของ เรายังได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องทำงาน แต่ว่าลูกเราไปทำงานให้ เสร็จปุ๊บ หลานเราไปทำงานต่อ เขาเรียกเหลน ส่วนนี้ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลน ส่วนเหลนเราจะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่หลานเราไปแนะนำเนาะ โบนัสแนะนำของ วี ไอ พี จะได้สามชั้น ก็คือ ชั้นลูก ชั้นหลาน ชั้นเหลน แต่ เอส วี ได้แค่ชั้นลูกชั้นเดียว มันจะเป็นข้อแตกต่างแบบนี้ ทำไมเราถึงอยากให้คุณขึ้น วี ไอ พี เพื่อรอรับ โบนัสแนะนำได้สามชั้นค่ะ ส่วนโบนัสข้อที่สองก็คือโบนัสบริหารทีม ตัวนี้จะได้เพิ่มมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ วี ไอ พี วี ไอ พี จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคิดเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราเป็น วี ไอ พี เสร็จปุ๊บเราก็คิดทีมแข็งทีมอ่อน ฝั่งอ่อนฝั่งแข็งเหมือนกัน ถ้าตรงนี้เป็น หนึ่งแสน พี วี
เอามากินไหม
ส่วนนี้ สองแสน พี วี เราก็ตัด balance เหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้จะเหลือ หนึ่งแสน เหมือนกัน
เราก็คิดตามสโลแกน
ก็เอา หนึ่งแสน พี วี
ขึ้นไหม ไม่ขึ้น
คูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเป็น วี ไอ พี เราจะคูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เท่ากับ ห้าหมื่น บาท เราจะได้โบนัสแนะนำ ห้าหมื่น บาท ค่ะ ก็คือทำงานเหมือนกัน แต่รับรายได้เพิ่มมากขึ้น จาก สี่สิบ เป็น ห้าสิบ จาก สี่หมื่น เป็น ห้าหมื่น เพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น มันก็ดีกว่ากันเนาะ โดยการที่เราทำงานกระบวนการทำงานเหมือนกัน เพียงแค่เราเพิ่มลงทุนให้ตัวเองหน่อย เพื่อที่จะรับรายได้สามชั้น ดีกว่ารับชั้นเดียวเนาะ ส่วนข้อที่สาม ธุรกิจข้อที่สามก็จะเป็นมาตาช็อป เอ็น เอ็ม Shop ซึ่งตอนนี้พี่คิวกับพี่จินเป็นแล้วเนาะ มาตาช็อปมันก็สามารถสะสมได้เหมือนกัน
โดนแบน
ส่วนโปรของมาตาช็อป ถ้าเป็นโปรปกติอยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งแสนบาท แต่โปรเดือนนี้อยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทค่ะ ก็คือ ตัดไปเลย ถ้าหลังจากเดือนนี้ก็ไม่รู้ว่ามาตาช็อปจะสามารถเปิดได้ในราคาที่เท่าไหร่ แล้วแต่ท่านประธานจะจัดโปรมาให้ค่ะ ก็ มาตาช็อปได้อะไรมั่ง มาตาช็อปทำงานเหมือนกันค่ะ กับ วี ไอ พี รับรายได้เหมือนกันกับ วี ไอ พี ส่วนที่เพิ่มมาก็คือค่าคีย์ใบสมัคร สามสิบบาท ต่อชุด ในกรณีที่เขาเสีย ค่าสมัคร สามร้อย บาท แต่ถ้าเป็นโปรสมัครฟรีก็คือเราจะไม่ได้รับรายได้ในส่วนนี้ค่ะ ส่วนที่สองก็คือ all sale สิบเปอร์เซ็นต์ all sale สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้มาจากตรงไหนก็คือได้จากลูกค้า ใครก็ได้ที่เดินเข้ามาซื้อของในช็อปเรา สั่งของในช็อปเรา เราจะได้ all sale สิบเปอร์เซ็นต์ คิดจาก พี วี ก็คือ ซื้อกาแฟกล่องหนึ่งจากเรา สี่สิบ พี วี เราก็คูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราได้โบนัสแนะนำโบนัสบริหารทีมอยู่แล้ว เราได้เพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ดีกว่ากันค่ะ ประมาณนี้ ก็ แผนธุรกิจของเราก็ง่ายๆสั้น พอได้อยู่เนาะ <laughs> คุณเล็กเป็นไงบ้างคะ เข้าใจ
สงสัยถามได้เลย
จงอ่ะค่ะ สงสัยข้อไหนถามได้ค่ะ
แค่นี้ยังไม่ขึ้น
เดี๋ยวให้ครูเล็ก
มายุ่งกันหนู
ครูเล็กจัดการ
<laughs> ค่ะ
หนูจะจัดการพี่ป๋องอะก่อน
ก็วิคิว เอาเอาเอาตัวไหนคะสงสัย พอพอวันนี้พอที่จะสอนเขียนเขียนแผนต่อได้ไหม นิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วเราฝึก
เอาคิว
ไปทีละนิดทีละนิด อ่า ได้ข้อนึงได้ เอส บี แล้วอันเนี้ย เดี๋ยวถ้าขาดเหลือยังไงเดี๋ยว